สวัสดีครับ chapter นี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของ Drawing ที่ผมจะสอนใน Flash Drive นะครับ นอกนั้นเราสามารถมาต่อเติมแต่งเติมต่อยอดได้ผ่านจาก YouTube Channel CAD I Draw ของผมนั่นเองนะครับผม โอเค เรื่องนี้จะเป็นเรื่อง Drawing Annotation จะเป็นเรื่องของการกำหนดขนาดหรือว่าตัวเลขลงไป เหมือนเดิมในทุก section ทุก lesson เกี่ยวกับ Drawing ผมก็จะพูดเสมอว่าเราจะบอกขนาดได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเป็นคนดีไซน์นะครับ ว่าจะจิ้มตรงนี้ตรงนั้น ถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัว Automatic Dimension มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เชื่อผมนะครับ เพราะฉะนั้นคนต้องเป็นคนกำหนดลงไปนะครับ โอเคมาเลย แท็บ Annotation จะอยู่ที่ตรงนี้ คำสั่งป้าบหนึ่งทีนะครับเขาจะมี Dimension Feature Note Text Symbol อาจจะเน้นหนักในเรื่องของการใช้ Dimension แล้วก็ทำ Table นะครับนอกนั้นต่อเติมต่อยอดได้ โอเค การกำหนดขนาด User ที่ใช้ AutoCAD มา น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกคำสั่ง Dimension ก็จะเป็นเหมือนการกำหนด พารามิเตอร์ของ Dimension Constraint แต่มันไม่ได้มีตัว Parametric แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ Manual Dimension พูดง่ายๆคำสั่ง ผมต้องการให้กว้างคูณยาวโดยการคลิก Geometry นะครับ เหมือนการกำหนดใน Sketch นะครับ คลิกที่ขอบ พยายามดูที่ไฮไลท์ขอบดีๆนะ อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า D ไม่ต้องกด Enter นะครับ การควบคุมคลิกขวาโอเค การควบคุมการแสดงผลในตัว Drawing ก็มีแค่ซูมกับแพนแค่นั้นนะครับ ซูมกับแพนนะครับ ใช้อยู่หลักๆ แค่นี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ Manual Dimension นะครับ นี่ โอเค ถัดมา Baseline Baseline ก็คือการให้ขนาดแบบ reference จุดเดียวกัน ซอยขึ้นมาทีละ level ข้ามสั่ง มันมี baseline กับ baseline set นะครับ ถ้าผมพูดว่าคำว่า set ขออนุญาตให้ใช้ความหมายเดียวกันกับตัว baseline set ที่ผมกำลังจะอธิบายครั้งหนึ่งเลยนะครับคำสั่ง baseline วิธีการใช้งานง่ายมาก baseline จะเหมาะกับการให้ dimension ทีละ step ยกตัวอย่างผมกำหนดจากขอบด้านนี้เป็นหลัก 1 2 3 4 5 เมื่อได้เลเวลทั้งหมดแล้ว คลิกขวาครับ เลือก continue เราฉายมาฝั่งนี้ก็จะขึ้น reference ตามนี้ แต่ถ้าเกิดเราฉายมาฝั่งนี้ก็ขึ้น reference ตามนี้ ให้เราเข้าใจในการเลือก reference ด้วย เมื่อได้คำสั่งเสร็จคลิก เมื่อได้ระยะเสร็จคลิกซ้ายหนึ่งที คลิกขวา create นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวซอฟต์แวร์ว่า เฮ้ย เราจะสร้างตรงนี้นะ ต่อไปเราก็สามารถดึงเพื่อที่จะจัดรายละเอียดได้ สังเกตว่ามันจะดึงทีละตัวได้ถูกไหมครับ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูแบบเซตกันบ้าง baseline set ลบก่อนเนี่ย เลื่อนขึ้นไป baseline set ปรับวิธีการคลิกเหมือนกันเดะนะครับ ต่างกันที่ตรงไหนเดี๋ยวมาดูคลิก 1 2 3 4 5 ได้แล้วก็คลิกขวา continue คลิกวางคลิกขวา create นะครับ คลิกวางแล้วก็คลิกขวา เห็นไหมครับ เมื่อเราเลื่อนมาแตะเขาจะเป็นไฮไลท์ทั้งหมดเลย เห็นไหมอะไรที่มันถอยจากตัวแรกไปเขาจะทำการ reference ตั้งแต่เซตแรกเลยเห็นไหมครับ แต่ไม่สามารถดันเข้าไอตัวขนาดแรกได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมอันนี้คือเซตนะครับ อันนี้คือแบบเซต ทุกอย่างถ้าเกิดขึ้นตามด้วยคำว่าเซตเนี่ย ordinate แบบเซต chain dimension แบบเซตลักษณะเดียวกันนะครับ ให้เข้าใจแบบนี้ โอเค ต่อไป ordinate ordinate จะใช้ได้มากในงาน CNC งานแม่พิมพ์นะครับ เพราะว่า dimension เขาเยอะจะพูดถึงเรื่องพิกัดซะส่วนใหญ่นะครับคำสั่งปั๊บยกตัวอย่างผมต้องการให้ ขนาดที่วิวนี้แล้วกัน ขนาดที่วิวนี้คลิกหนึ่งที คลิกเสร็จเป็นการ active เรียบร้อยครับจะให้เราจิ้มจุด reference ที่เป็น จุด origin หรือว่า x y z เท่ากับ0หรือว่าจุด เริ่มต้น ผมจะให้ที่จุดนี้คลิกหนึ่งที เขาก็จะจำแล้วว่าจุดนี้คือจุด x y z เท่ากับ0เราก็คลิกเหมือนกับ baseline เลย 1 2 3 ถ้าเป็นระยะรูเยอะๆก็สามารถใช้ได้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะใช้เลยแหละนะครับ เมื่อได้เสร็จคลิกขวา continue นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นการ เอาจุดเนี่ยไปจิ้มนะครับปุ๊บคลิกขวา create นะครับนี่เห็นไหมจากนี้ ถึงนี้เท่ากับ 7 เห็นไหมครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้เท่ากับ 1.25 อย่างเงี้ย เราจัดระเบียบได้ไหมได้ เราเลื่อนเมาส์มาบริเวณเส้นคลิกซ้ายนะครับ ค้างลากเห็นไหมครับ นี่อย่างเงี้ย เนี่ยเอาตามที่เราดูแล้วสะดวกนะ เนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่พอก็เลื่อนวิวขึ้นไปไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่แหละ ข้อดีคือมันจะประหยัดพื้นที่หรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ถ้าไม่ใช่งานแม่พิมพ์หรือว่างานที่มันเจาะรูแล้วต้อง CNC รูเยอะๆเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ถ้าเซตก็เหมือนเดิมวิธีการคลิกเหมือนเดิม แต่เวลา เปลี่ยนตำแหน่งมันก็จะไปกันทั้งเซตนะครับ เหมือนกับตัว baseline อ่ะ ถัดมามาว่ากันเรื่อง chain นะครับ chain โอเค chain ก็คือการบอกขนาดแบบลูกโซ่นะครับเข้าคำสั่ง เลือกเหมือนกันเลยคลิกที่จุด reference 1 จุดวงกลม 2 จุดขอบด้านบน 3ปั๊บคลิกขวา continue เห็นไหม ได้ตำแหน่งแล้วก็คลิกซ้ายวางคลิกขวา create เหมือนเดิมนะครับเขาก็จะทำการ ให้ขนาดจากจุด 1 2 3 ต่อกันไป ถ้าเป็น chain dimension set ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน ถัดมา arrange dimension คือการจัดระเบียบยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราบอกขนาดไปปุ๊บแล้วมันไม่เป็นระเบียบเราก็สามารถใช้ arrange ได้เข้าคำสั่งปุ๊บ ครอบ คลิกขวา โอเค เห็นไหมเขาจะทำการจัดให้มันเรียบร้อย นะครับ อันนี้คือ arrange dimension นะครับ โอเค ถัดมา เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับ เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ คือการกำหนดตัว center line ต้องมีเพราะว่าบางที center line มันจะต้องใช้ช่วยในการกำหนดขนาดนะ โอเค แบบแรกก็คือเป็นแบบอะไร center line center line คือคลิกที่จุดกึ่งกลางของเส้นนะ แล้วก็คลิกหนึ่งทีคลิกขวา create เขาก็จะทำการลาก center line นะครับ อันนี้คือแบบแรก แบบที่ 2 คือแบบ center point หรือว่า center mark นะครับ เข้าคำสั่งปุ๊บเราใช้กับอะไร ใช้กับ วงกลม คลิกปุ๊บเขาจะทำการคาดให้เลย อย่าลืมคลิกขวาโอเคเสมอนะครับ นี่เห็นไหม ต่อไป ก่อนที่ไป automatic อธิบายตัว manual ให้จบก่อนนะ มาดู center line แบบ bisector นะครับ ก็คือคลิกที่ขอบ 2 ขอบ ไม่สนเลยว่ามันจะเป็นรูหรือว่าไม่เป็นนะครับ เราต้องการบอกระหว่างขอบ 2 ขอบ เราสามารถใช้ในนี้ได้ คลิกปรับ ผมบอกว่าจะให้ขนาดกึ่งกลางเส้น 2 เส้น คลิก 1 คลิก 2 เขาคาดให้แล้วเห็นไหมครับ เราก็สามารถเลื่อนไปบริเวณปลายเส้นคลิกซ้ายค้าง ลาก คลิกซ้ายค้าง ลาก ได้ลักษณะนี้ เห็นไหม ต่อไปเป็นแบบอันนี้ center pattern อันนี้ต้องมี pattern นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไป edit part ที่มี pattern หน่อย เจาะรู นี่ แพลบ นะครับผม ถึงผิวนี้พอ โอเค แล้วก็ create ผมจะไปทำ plane ทำแกนเนาะ เอาประมาณนี้ โอเค โอเค นี่เห็นไหม pattern ก่อนนะ No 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 circular zoom ถ้าไม่มั่นใจก็ซูมเข้าไปแล้วก็คลิกชัวร์สุดนะครับ Rotation axis แล้วก็เลือกเอาประมาณนี้แล้วกันกดโอเคไป ผมมี pattern ละ ในโมเดลอัปเดต เห็นไหม อันนี้คือข้อดีของ Autodesk Inventor นะ แล้วก็ Parametric Software ทุกตัวนะครับ โอเค Center Pattern เข้าคำสั่งปุ๊บ จุดแรกนะครับ ผมเลือก 1 2 3 4 5 6 เอาใหม่ มันจะต้องมี center ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดตัว center ตรงนี้ดูก่อนว่ามันได้ไหม ถ้าได้ก็ใช้เลย เอาอัปเดตซะงั้น เอาสักครู่นะ ผมไปเปิดตัว Get Model Sketch Include Work Feature มาแล้ว อันดับแรกลองใช้ดูปึ๊บ1 3เห็นไหม4 5 6คือเราอาจจะมีรูตรงกลางอยู่ก็ได้นะครับอ่ะอีกรอบ ผมมี center นะเข้าคำสั่ง center pattern ปุ๊บมาเลือกที่ center pattern คลิก1ที คลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือก1วงกลม2 3เราจะบอกถึงไหนนะครับก็เลือกไป ถ้าเต็มวงก็เลือกให้ครบคลิกขวา create เห็นไหม เราก็สามารถให้ PCD แบบนี้ได้แล้ว easy ไหม easy นะครับ easy มากๆนี่อย่างนี้เห็นไหม อันนี้ก็คือการใช้ center pattern แต่ถ้าเราบอกว่า เราจะให้เป็นแบบ auto ได้ไหมได้นะครับนี่เข้าคำสั่งปุ๊บผมบอกเลยคลิกไปที่ view ปั๊บ มันไปเด้งอยู่ตรงไหนล่ะ โอเคขึ้นมาแล้วช้านิดนึงไม่นิดอ่ะ <laughs> ช้ามาก เสร็จแล้ว apply to อะไรเอาหมดทุก feature เลยกดโอเคนะครับ ในคลิปอาจจะกระตุกนิดนึงนะ เห็นไหม เขาก็จะทำการใส่ให้ครบนะครับเขาก็จะทำการใส่ให้ครบ เดี๋ยวผมจะลองใส่ใน isometric view นะ เข้าคำสั่งเลื่อนเมาส์มาปุ๊บคลิกหนึ่งที apply to ทุก feature เลยกดโอเคไป เห็นไหมเขาก็จะใส่ให้ นะครับเฉพาะที่เป็น 2D เท่านั้นเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบตรงนี้ออก delete ได้เลยนะครับคลิกขวา delete automatic เข้าคำสั่งคลิกปุ๊บ เอาหมดเลยเห็นไหมก็ขึ้นมาเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือการให้ center นะครับ ต้องมีก่อนที่จะกำหนดขนาดด้วยซ้ำไปนะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมกันดู ถัดมา Table นะครับ ในส่วนของ Table ผมขออธิบายในส่วนของ Automatic หรือว่า Part List นะครับ เท่านั้นนะครับเข้าคำสั่ง Part List เลือกที่ View กดโอเค หาตำแหน่งวาง มันจะ Auto Drop กับตัว Title Box อยู่แล้ว หรือว่า Drawing Border อยู่แล้ว นะครับเขาก็จะขึ้นมา พวก Table พวกนี้นะครับ เราสามารถขยับได้เลื่อนเมาส์ไปบริเวณเส้นขอบตารางคลิกซ้ายค้างลาก คลิกซ้ายค้างลากขึ้นอยู่กับขนาดของเทคถ้าเรายุบไปปุ๊บ แล้วเราไปบีบเทคเขาก็จะขึ้นมาเป็น 2 บรรทัดนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนตำแหน่งได้ movement ได้เลื่อนเมาส์คลิกซ้ายค้างลากนะครับ วางมันจะ auto drop ดูดนิ้วละนิดนึงนะครับ เราต้องการเอาวัสดุเอาน้ำหนักออกมาทำไงก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เขาจะมีคำว่า column chooser นะครับ คลิกเข้าไป1ทีนะครับ เขาจะมีอะไร mass เนาะ เลือกแล้วก็ add มีอะไรอีก เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ กดโอเคไปนะครับ จะได้เห็นเห็นไหม mass เขาก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดโอเค จริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับ เราสามารถเลือกเอามาใช้ได้นะครับ เลือกเอามาใช้ได้ โอเค ซึ่งขนาดตรงนี้มันก็ reference กับโมเดลของเรานั่นเอง ถ้าตัวโมเดลมันเปลี่ยน mass ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับผม อันนี้ก็คือคร่าวๆในเรื่องของ drawing นะครับ ถ้าดูโอ๊ยทำไมมันย่อ ถ้าดูแล้วติดตรงไหนหรือว่าต้องการตรงไหนเพิ่มเติม inbox มาถามผมได้นะครับ ผมพร้อมให้คำปรึกษาอาจจะช้าหรือว่าเร็วเพราะว่า โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะก็ขออภัยทุกท่านมาล่วงหน้าถ้าไม่ได้ตอบทันทีทันใดเนาะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ ก็หวังว่ามันจะช่วยเอาไป ให้เรามี skill สร้างงานแล้วก็เอาไปทำงานต่อได้ เปิดโอกาสในการทำงานได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า เขียนแบบเนี่ย คนที่มีความชำนาญด้านเนี่ย ผมว่ายังไม่มากนะครับ แล้วก็เรื่องแบบเนี่ยมันก็ยังต้องใช้กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นแรงงานที่ขาดแคลนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เวลาแค่1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนี่ย มาทำการฝึกซ้อมแล้วมันจะอ่ะโอเคนั่นได้มันต้องเกิดมาเป็นแรมปี เป็นแรมเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค นะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนแฟลชไดรฟ์ผมนะครับ เงิน 2,999 ที่ท่านอุดหนุนแฟลชไดรฟ์มา เป็นกำลังใจให้ผมเอาเงินก้อนพวกนี้ไปทำประโยชน์ให้กับเพจทำโครงการดีๆ อบรมฟรีหรือว่า ผลิตสื่ออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสมาชิกเพจนะครับ ในทุกๆครั้งนะครับ ก็ แฟลชไดรฟ์นี้ผมก็อัดช่วงโควิดนะครับก็ ผมเป็นห่วงนะครับแล้วก็รู้สึกสำนึกเสมอว่าเงิน 3,000 ของพวกเราเนี่ย มันมีค่ามากโดยเฉพาะในยามที่เราหาแล้วมัน ในช่วงแบบนี้มันยากจริงๆนะครับผมเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ผมสัญญาว่า เราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากให้ทุกท่านดูแลตัวเองรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับในเพจ